بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وكل مخلوق คนแต่ละคนมนุษย์แต่ละคนเนี่ย ยะอะละมุก็ทราบดีรู้ดี อันนะสะอาดะตันอินซานว่าแท้จริงแล้วความสุขของมนุษย์ อัลฮะกีกียะตะ ความสุขของมนุษย์ที่แท้จริง ความสุขของมนุษย์เราที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ที่เงินอยู่ที่เกียรติ อยู่ที่ความพร้อม อยู่ที่อะไร บิกะมาลิฮีความสุขที่มีความสมบูรณ์แบบ วะกะมาละฮู ไออันนะสะอาดะตะวะกะมา อันนะสะอาดะตันอินซานวะกะมาละฮู ความสมบูรณ์แบบของมนุษย์ กะมาละฮูนะไอกะมาลันอินซาน ความสมบูรณ์แบบของคนเราของมนุษย์เราเนี่ยมันอยู่ที่ไหนกันนะ คำตอบคือยากูนี่ จะมีจะเกิดขึ้น บิอุลูมินซอฮีฮะตินด้วยความรู้ที่ถูกต้อง วะอามาลินซอลิฮะตินแล้วก็อามานที่ซอลิฮ์ ความรู้ที่ถูกต้องนำมาซึ่งการอีหม่านที่ถูกต้องความรู้คือรู้ในเรื่องของอัลลอฮ์ไม่ใช่รู้เรื่องเงินไม่ใช่รู้เรื่องดุนยา แต่รู้เจ้าของดุนยารู้เจ้าของเงิน รู้เจ้าของความสุข นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญ ที่เราจะต้องรู้ แล้วก็ปรับเปลี่ยน ทัศนคติปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรานะให้สอดคล้องกับองค์ความรู้อันนี้ นั่นความรู้ที่ ความผาสุกที่ถูกความผาสุกที่แท้จริงและสมบูรณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเรานั้นมีความรู้ที่ถูกต้องแล้วก็อามาที่ถูกต้องรู้แล้วก็ทำตามความรู้นั้น เรารู้ในเรื่องของอัลลอฮ์เหมือนบรรดาซอฮาบะห์ ก่อนหน้านี้เขาเป็นคนญาฮิลคนไม่รู้ต่อมารู้ในเรื่องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้ ในวิธีที่จะทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยเสร็จแล้ว ในชีวิตของเขาเปลี่ยนสถานะเปลี่ยนอาฮวาน สถานการณ์เรื่องราวเปลี่ยน ขึ้นมา วะสะอาดะตุกุลิมัคลูกินความผาสุกของมนุษย์ทุกคน วะกะมาลูฮูและความสมบูรณ์แบบของเขานั้น ยะตะฮักกอกอนี่ ทั้งสองนี้จะเป็นจริงจะเกิดขึ้น บิลิสติกอมะติอะลาอัมริลลาห์โดยการยืนหยัด มั่นคงในบัญชาในคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือที่แท้จริง อยู่ในกรอบหลักการศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามีชีวิตเรามีกรอบในการใช้ชีวิตไม่ใช่คิดอยากจะทำอะไร ก็คิดตามนับสูโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงกรอบหลักการศาสนา อัลลอฮ์ให้กฎกติกาหลักการศาสนาเรามานั้น สุดท้ายเลยนั้น <coughs> เพื่อให้เกิดความผาสุกกับเราเพื่อให้เป็นมัสลาฮ์ประโยชน์กลับมาสู่ตัวเรา โดยมีเงื่อนไขว่าทำนั้นต้องทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เกียรติของอัลลอฮ์จะเพิ่มหรือถ้าไม่ทำเกียรติของอัลลอฮ์จะลดไม่เพราะอัลลอฮ์นั้นกอนี่ร่ำรวย ที่ทำทั้งหมดอินอะห์ซันตุมอะห์ซันตุมลิอันฟุซิกุมหากทำดีความดีสิ่งดีๆนั้นกลับมาสู่ตัวท่าน กอลอิบนุกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านอิบนุกอยยิมได้กล่าวไว้ ในประเด็นดังกล่าวว่า กอลูเราผู้รู้ก็กล่าวว่า วะกอดอูลิมะแท้จริงแล้วนั้นก็รับทราบกันดีว่า อันนั้นกะมาลันอินซานียะห์แท้จริง <coughs> ความสมบูรณ์แบบของความเป็นมนุษย์ ความสมบูรณ์แบบของความเป็นมนุษย์มนุษย์ที่มีความสมบูรณ์มีความ perfect นั้นฟีซาลาซะติอุมูรินจะต้องอยู่ใน3ประการนี้นะ อะไรบ้างล่ะ อูลูเมนยะริฟุฮาขึ้นอยู่กับความรู้ที่เขารู้ในเรื่องอะไรรู้ขนาดไหน นั้นอัลฮัมดุลิลลาฮ์เรามุสลิมเราเรียนหนังสือเรารู้ในเรื่องของอัลลอฮ์ซึ่งเป็นความรู้ที่มีเกียรติที่สุด วะอะมาเลนเมื่อรู้แล้วนั้นก็นำสู่การปฏิบัติยะมะลุบิฮา ต้องรู้ต้องปฏิบัติ 3วะอะฮวาเลน สภาพการต่างๆสภาพที่เขา อดทนเขายินดีเขาพอใจ นั่นคือสภาพภายในหรือสถานการณ์สภาพภายนอกที่เกิดขึ้นกับเขา กับปัญหากับอุปสรรค ตะรัตตะบุละฮูที่เกิดขึ้นกับเขา อาลาอูลูมิฮิวะอามาลิฮิ ที่เกิดขึ้นจากความรู้และ อามานของเขานั่นแหละ ยกตัวอย่างเรามีปัญหาอุปสรรคนั่นคืออะฮวานนะ สถานการณ์เข้ามาในตัวเรา เรารับมือยังไงล่ะ หนึ่งพอเรารู้เราอินเมนเรารู้ว่าอ๋อทั้งหมดนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็รู้ต่อมาว่าอัลลอฮฺนั้นทรงรักทรงเมตตาเรา แล้วก็เราก็รู้ว่าอัลลอฮฺต้องการให้เรานั้นแสดงออกการเป็นบ่าวของพระองค์ต้องทำอะไรสักอย่างนั้นแสดงออกเป็นบ่าวของพระองค์ อะมาเลนก็นำสู่การปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัติ ทำ แก้ไขตามสถานการณ์ไม่สบายเป็นโรคติดต่อไปหาหมอก่อนที่จะไปหาหมอนั้นขอกับอัลลอฮ์วิงวอนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคืออะมาเลนเห็นไหมว่าอ๋อมันเป็น วงจร ที่ครบเครื่องสมบูรณ์ที่อิสลามสอนเอาไว้ นั้นวะอะฮวาเลน ความสุขความสมบูรณ์แบบนั้นก็คือขึ้นอยู่กับสถานการณ์เรื่องราวทั้งภายนอกและก็ภายใน ที่เกิดขึ้นอาลาอูลูมิฮิวะอามาลิฮิบนความรู้และการปฏิบัติและการปฏิบัติของเรา วะอัฟฎอลุลอิลมิความรู้ที่ประเสริฐที่สุด วัลอามัลิและการกระทำที่ประเสริฐที่สุด วัลอะฮวานและ สภาพการที่ดีที่สุดนั่นคืออะไร จะมีและคำตอบ อัลอิลมุบิลลาห์ความรู้ที่ดีที่สุดคือความรู้ในเรื่องความรู้ด้วยเรื่องในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลึกซึ้งในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงรักเราทรงเมตตาเรา ทรงสร้างเรามา ทรงกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างมานั้นด้วยกับความอย่างรู้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บททดสอบต่างๆนั้น โดยสรุปแล้วนั้นเป็นเราะห์มะห์เป็นความเมตตาตั้งหากล่ะ เพราะในนั้นเพื่อ ในบททดสอบนั้นเพื่อต้องการให้เราแสดงออกถึงความเป็นบ่าว ของเราที่มีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺพร้อมที่จะอภัยให้กับเราอัลลอฮฺทรงชาฟี ทรงเมตตาทรงกรุณาทรงสงสารเราทรงรักเรายิ่งกว่าตัวเรานั่นคือรู้ในเรื่องของอัลลอฮฺ วะอัสมาอิฮิวะซิฟาติฮิรู้ในลักษณะในพระนามของอัลลอฮฺและลักษณะของอัลลอฮฺ99พระนามในอัสมาซึ่งบ่งบอกถึงตัวตนองค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซิฟาติลักษณะอันสูงส่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ไม่เหมือน ใดๆทั้งสิ้น นั่นคือการเป็นการอยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอัฟอาลิฮิและรู้ในเรื่องในการกระทำในการปฏิบัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺทรงกำหนดอัลลอฮฺทรงสร้าง อัลลอฮฺทรงให้ริซกี อัลลอฮฺทรงให้หายอัลลอฮฺทรงให้รู้นั่นคืออยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดเลยนะคือการรู้ในเรื่องเนี้ย รู้ในเรื่องของอัลลอฮฺเป็นวิชาที่ดีที่สุด นั้นถ้าจะถามว่าวิชาใดที่ประเสริฐที่สุดก็วิชาเตาฮีด วิชาที่รู้ในเรื่องของอัลลอฮฺพอรู้ในเรื่องของอัลลอฮฺมันจะนำมาซึ่งการอัฟอานการปฏิบัติที่มอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพอรู้แล้วนำมาซึ่งการอีหม่านนั้นความรู้ในที่นี้ในยะก็คือ การอีหม่านนั่นแหละง่ายๆความรู้ก็คืออีหม่านในที่นี้แหละอยู่ในเรื่องเดียวกัน พอรู้แล้ววัลอามัลุ การกระทำที่ดีที่สุด วัลอามัลุไอวะอัฟดะลุลอามัลี การกระทำที่ดีที่สุด บิมารฎาติฮิ การกระทำที่แสวงหาความพึงพอพระทัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละดีที่สุด เราทำอะไรก็แล้วแต่ที่จะดีที่สุดนั่นคือทำแล้วแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และแปลภาษาชาวบ้านง่ายๆคือทำเพื่อแสวงต้องการบุญนั่นแหละเอาศัพท์พื้นๆ แต่ถ้าจะลึกกว่านี้คำว่าบุญนั้นมันมีความหมายมากกว่าคำว่าบุญคือแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อะไรก็ตามที่ทำแล้วได้บุญอะไรก็ตามที่ทำแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยมีเนียดมีเจตนา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราการกระทำที่ดีที่สุด 3วันญิซาบิลกัลบิการโน้มน้าวหัวใจ หรือหัวใจที่ซาบซึ้ง ยัซบุนอินญิซาบุนคือโน้มน้าวหรือว่าซาบซึ้ง วันญิซาบิลกัลบิอิลัย การโน้มน้าว หรือซาบการที่ทำให้หัวใจนั้นซาบซึ้งหัวใจนั้นโน้มน้าว อิลัยไออิลัลลอฮ์ไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำยังไงอ่ะบิลฮุบ ด้วยความรักทำให้หัวใจรักอัลลอฮ์ เอาแล้วทำให้รักอัลลอฮ์จะยังไง ง่ายๆก็คือดูในเนี้ยมาความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา โน้มน้าวหัวใจเราให้เกิดความรักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นสิ่งที่มีความประเสริฐแล้วเห็นสังเกตเห็นไหมว่าเราเรียนกันมาเนี่ยมันจะมีคำอธิบายเนี่ยหนึ่งเรื่องอิลมุนเรื่องอีมานเรื่องอามันเรื่องในอามันนั้นก็มีฮุบบุญเห็นมันจะต้องมีความรักนะซึ่งเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญ เสร็จแล้ววัลคอฟบิลฮุบบิวัลคอฟิ ด้วยกับสองด้วยกับความเกรงความกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่รักอย่างเดียวนะแต่ว่ากลัวด้วย เราก็เบาวะรอฮะบันเนี่ยแหละทั้งรักทั้งเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัรรอญาอิแล้วก็หวังอันนี้คืออินญิซาบิลกัลบิอิลัยโน้มน้าวจิตใจสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พูดง่ายๆคือทำอิบาดะห์ด้วยกับใจ ไม่ใช่ทำด้วยร่างกายอย่างนั้นไม่ใช่แต่ทำด้วยกับใจ ให้โลกภายใน จูงใจชักนำให้เราให้โลกภายนอกได้ทำ พูดง่ายๆก็คือทำอามัลอิบาดะห์ เกิดจากภายในเราใจเราสั่ง แรงจูงใจเกิดขึ้นจากใจเราใจเพราะเรารักอัลลอฮ์ใจเพราะเราเกรงกลัวอัลลอฮ์ใจเพราะเราหวังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หวังอะไรล่ะเอาหวังในความโปรดปรานหวังในเราะห์มะห์หวังในการอภัย หวังทุกอย่างเลยที่เป็นความดี นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญนะกับตัวเราในการที่เราจะเจอความสุขและความดีงามความลึกซึ้ง ในอิบาดะห์เรา ฟะฮาซาสิ่งนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดเลยเนี่ย ความรู้ ดีที่สุดคือรู้ในเรื่องของอัลลอฮ์อามันที่ดีที่สุดคือการกระทำที่แสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮ์ และการโน้มน้าวจิตใจ ให้เรานะให้รักอัลลอฮ์ให้กลัวอัลลอฮ์ให้หวังในอัลลอฮ์ ฟะฮาซาอัชรอฟุมาฟิดดุนยานี่คือสิ่งที่มีความประเสริฐที่สุดในโลกดุนยานี้ หาให้เจอสิ่งนี้นะ เรียนไปแล้วฝึกไปให้ได้ เราอาจจะไม่เคยได้เจอลักษณะสำนวนแบบนี้มากเท่าไหร่ส่วนใหญ่เราเรียนคือเรียนโลกภายนอก ละหมาดแบบใดให้ซอไม่ซอบวชแบบใดซอไม่ซออันนี้ก็เป็นความดี แต่สิ่งที่มันมีความดีมากกว่านั้นคือเนี่ยสิ่งที่เราได้เรียนกัน ว่าอ๋อมันไม่ใช่เพียงสักแต่ว่าเดินละหมาด ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราถือศีลอดไม่แต่ว่า ละหมาดเพราะว่ารักอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์แล้วก็หวัง เห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้ระวังละหมาดเพราะแสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งมันเป็นจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญที่สุดอัชรอฟคือดีที่สุดเยี่ยมที่สุดอยู่ตรงนี้ นั้นฟะฮาซาอัชรอฟุมาฟิดดุนยานี่คือสิ่งที่มีความประเสริฐที่สุดในดุนยา วะญะซาอูฮูการตอบแทนในเรื่องนี้ ขึ้นใหม่นะ อัชรอฟุมาฟิลอาคิเราะห์เป็นสิ่งที่มีความประเสริฐที่สุดในอาคิเราะห์อัชรอฟเป็นสิ่งตัฟดีนแปลว่าแปลที่สุด ถ้าที่สุดต้องเรื่องนี้ที่สุดในอาคิเราะห์คือเรื่องนี้เรื่องรู้จักอัลลอฮ์เรื่องทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ ขณะที่ทำจิตใจสถานการณ์จิตใจของเรานั้นมีความรักความพึงพอใจของอัลลอฮ์ความรักในอัลลอฮ์ ความกลัวความหวัง วะอาญัลลุลมะกอซิดิ ขึ้นใหม่นะ เจตนาเป้าหมายที่มีความสูงส่งมากที่สุด มะอริฟะตุลลอฮุอัซซะวะญัลละวะมะฮับบะตุฮุคือรักในอัลลอฮ์ คือรู้จักอัลลอฮ์และก็รักในอัลลอฮ์นั่นแหละ อันนี้เป็นจุดสูงสุด เป็น เป้าหมายที่มีความสำคัญนั้นเป้าหมายในชีวิตเราคือทำยังไงให้รู้จักอัลลอฮ์มากที่สุด เพราะการรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดนั่นนำมาซึ่งความรักในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด วัลอุนซุบิกุรบิฮิอัตอบเราใช้คำว่ามะฮับบะห์ ความการได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัชชาวกุอิลาลิกออิฮิ การมีความกระหาย มีความชอบที่จะไปพบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตตะนะ อุมู บิซิกริฮิ การ ได้รับความสุขด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เราไม่เคยได้เจอเลย ในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในการ ทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์แล้วก็เรามีความสุข วะฮาซาสิ่งนี้นั้นอาญัลลุซะอาดะติดดุนยานี่คือเป็นความผาสุกที่สูงที่สุดในโลกดุนยาวัลอาคิเราะห์แล้วก็ความผาสุกที่สูงที่สุดในอาคิเราะห์ วะฮาซาฮุวัลฆอยะตุสิ่งนี้คือเป้าประสงค์ อัลลตีตุลบุลิซาติซึ่ง ถูกเรียกร้องในตัวของมันนั้นถูกเรียกร้องคือเป็นเป้าหมายตรับถูกขอถูกเป้าหมายมันคือมันเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ถ้าหากเราอยากจะมีความสุขเนี่ยสิ่งนี้มันจะต้องมีอยู่ในจิตใจเรา ในตัวเราให้ได้มันเป็นโลกภายในเราที่มันจะต้องมีอยู่ ขึ้นมา ว่าอินนามายุชอิรุลอับดุตามามะชุอูริ แท้จริงแล้วบ่าวผู้หนึ่งคนคนหนึ่งจะมีความรู้สึกแบบ 100% เนี่ยสมบูรณ์แบบคือ 100% บิอันนะซาลิกะไอนุสซะอาดะห์ว่าสิ่งดังกล่าวมาคือตัวตนของความสุข ความรู้อามานความรู้ที่ดีที่สุดคือรู้ในเรื่องของอัลลอฮ์อามานที่ดีที่สุดคือมารฎอติลละห์การที่โน้มน้าวจิตใจของเราฝึกจิตใจของเราให้รักอัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์เนี่ย ความสุขที่จะ 100% นั้นอิซันกะชะฟะละฮูอัลกิฏออุ เมื่อ ม่านหรือสิ่งปิดกั้นนั้น ได้เปิดให้กับเขา อิซันกะชะฟะละฮูอัลกิฏอเมื่อ สิ่งปิดกั้นหรือม่านนั้นได้เปิดให้กับเขา คือเมื่อเราได้ใจของเราได้เปิดใจของเรานั้นได้ให้สะอาดใจเรานั้นไม่มีอะไรมาปิดกั้นคือของที่มาปิดกั้นเราในเรื่องนี้คือ ใจของเราที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของดุนยานี้ นับสู่เราที่ผูกกับเรื่องของดุนยานี้มันทำให้เราไม่เห็นในสิ่งดังกล่าวที่ผ่านมาเนี่ย รักอัลลอฮ์ไม่เคยมีใจเราไม่เคยมี กลัวอัลลอฮ์หวังในอัลลอฮ์ไม่เคยมีเลยทำแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ไม่มีสิ่งที่มันปิดกั้นก็คือในเรื่องของดุนยานี้ มันทำให้เรานั้นไม่เคยได้สัมผัสกับความสุขในการที่เราได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ความสุขที่เรามีอีมานความสุขที่เรามีอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะฟารกัตวะฟาวะฟาวะฟารกัดดุนยา และความสุขที่จะให้ได้ 100% นั่นคือเมื่อเขาจากโลกดุนยานี้คือเมื่อเขาได้เสียชีวิตไปเนี่ยถึงอาญัล วะดะคอลัลอาคิเราะห์แล้วก็ได้เข้าไปอาคิเราะห์คือเข้าสวรรค์ อันนั้นคือ 100% แต่ในดุนยานี้ อัลลอฮ์ก็ให้ความสุข หนึ่งในความสุข ในอาคิเราะห์ ถ้าหากในอาคิเราะห์ ความผาสุกเนี่ยมาในนั้นมี101เนี่ยในสวรรค์มี101อัลลอฮ์ให้มาในโลกดุนยานี้เพียงแค่หนึ่ง หนึ่งนี้ทุกคนนั้นแย่งกัน และเมื่อไรก็ตามเมื่อเราได้ทำหลักการตามหลักการเนี่ยเราก็สามารถจะสัมผัสอย่างหนึ่งในความสุขนี้ได้ แต่จะเอา 100% ต้องในอาคิเราะห์นี่คือความหมาย วะอิลลาหรือมิเช่นนั้นถ้าไม่เช่นนั้นฟาฮุวะฟิดดุนยาโดยที่เขาอยู่ในโลกดุนยานี้ ถ้าหากเขายังไม่ตายง่ายๆยังอยู่ในโลกดุนยานี้วะอินชาอะรอ ซาลิกะ วะอินชา อะรอนะซาบิซาลิกแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกดัง วะอินชาอะรอบิซาลิกะบะอฎชุอูร เขาอาจจะมีความรู้สึกที่สุขในโลกดุนยานี้ ฟาไลซะชุอูรุฮูบิฮิกามิลันก็ไม่ถือว่าเป็นความสุขที่ 100% หรอกสมบูรณ์ 100% มีได้รับในความมีความอิ่มเอิบที่เป็นความผาสุกที่เป็นเนี้ยมาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาเป็นความสุขเพียงแค่ส่วนหนึ่ง ไอ้ความสุขเพียงแค่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นความสุขมันยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคนคนหนึ่ง นั้นปราชญ์ผู้หนึ่งได้กล่าวว่ามาสร้างกินอาลุดดุนยา คนชาวโลกเนี่ยช่างอับจนยิ่งนักคอรยูมินัดดุนยาเขาจากโลกนี้ไป วามา ซากู อาลัซมาฟีฮิแต่เขาไม่สามารถที่จะสัมผัสกับความสุขที่สุดในโลกดุนยานี้ได้ มีบรรดาลูกศิษย์ก็ถามว่านั่นคืออะไรล่ะ ที่คนส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถสัมผัสกับความสุขที่สุดในโลกดุนยานี้ ปราชญ์ผู้นั้นก็ได้กล่าวว่าฮาลาวะตุลอีมานความหอมหวานของอีมาน หรือบางสำนวนก็จะกล่าวว่ามะอาริฟะตุลลอฮ์การรู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงคือเรื่องนี้ เป็นความสุขที่ละเอียดความสุขที่ลุ่มลึกที่มีเป็นหนึ่งในความสุขที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามา ให้กับเราในโลกนี้ เป็นบางส่วนแต่จะอย่างเต็มๆต้องในอาคิเราะห์ ทำไมจึงไม่สามารถจะมีความสุขอยากได้อย่าง 100% ล่ะลิลมุอารอฎอติ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์มีเรื่องราวต่างๆอัลลตีอะลัยฮิซึ่งมันเกิดขึ้นมาในตัวเขา มันมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องนั้นเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย วัล มีฮานิ และมีบททดสอบต่างๆอัลลตี อุมตุฮินะบิฮาซึ่งเขาได้รับบททดสอบมัน เพราะเหตุนี้เราจึงไม่สามารถจะสัมผัสได้อย่าง 100% เมื่อเทียบกันในอาคิเราะห์ในสวรรค์ วะอิลลาถ้ามิเช่นนั้นแล้วฟาเลซัสซะอาดะฟิลฮะกีกะฮ์ ไม่มีความผาสุกแบบ 100% ซิวาซาลิกะนอกจากดังกล่าวคือนอกจากในอาคิเราะห์ นั่นคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในนี้ว่า สิ่งที่ มีความประเสริฐที่สุดก็คือความรู้ที่มีความประเสริฐที่สุดคือความรู้ในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รู้ในความโปรดปราน รู้ในเนียมะห์ รู้ในการอภัย รู้ในความรักที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงมีกับเราให้รู้ในสิ่งนี้ เสร็จแล้วก็นำสู่การอามันการกระทำที่มีเป้าหมายว่ามัรฎอติลละอันนี้สำคัญไม่ใช่นึกว่าทำก็ทำไม่ใช่ แต่ทำเพราะแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ แล้วก็อะฮวาลสถานการณ์สภาพการต่างๆที่เกิดขึ้นความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเราสามารถที่จะแปลงมาเป็นความสุขความดีงามได้ นั่นคือความยิ่งใหญ่ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่อย่างไรก็ตาม สุขในดุนยานี้อย่างไรก็ยังไม่เท่ากับสุขในอาคิเราะห์เพราะว่าสุขในดุนยานี้ มันมีมุอารฎอตมีเหตุการณ์มีสถานการณ์เรื่องราวต่างๆมีบททดสอบต่างๆเกิดขึ้น กับตัวเรา ขอให้เราได้จับหลักในนี้ได้และความสุขความดีงามย่อมมีกับเราอย่างแน่นอนวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน